สวัสดีครับผมสวัสดีครับมามามาเข้าเกมเลยเข้าเกมเลย อ่ะดึกละดึกละมา มาทำภารกิจกันก่อน มาฟอร์ดฟอร์ดเข้าเกมเลยไหมมาเล่นกัน เอา stream lag วันนี้ไม่เล่นโอเคครับผม เฮ้ย stream lag เอาแล้วไง จะรอดไหมเนี่ย stream พี่ <laughs> โอ้ ได้ยินเสียงพี่อยู่ใช่ปะ มามาเข้าเกมเลยครับ ฟอร์ดมาเข้าเกมอ่าแบงค์โตเกียวสวัสดีครับ พี่สุ่มล้อเลี้ยวไปไม่ได้อะ <laughs> จะได้แอททิกแทน อ่าน่าด้วยแท้ง อ่าเลขห้องครับ อ่า สองสองศูนย์หนึ่งครับผมปิดเทอมแล้วดีใจด้วย สองสองศูนย์หนึ่งครับ อ่าดักเนสมีเก้าร้อยแปดสิบสี่ point แล้วครับ อ่ามีใครเล่นไหมครับผมเอาดิพี่เอกโอเคพี่กำลังเข้าพี่โก้มาดีครับ อ่า แป๊บนึงพี่กำลังเข้า โอเคได้ยินพี่บ้านในดิสน่าจะได้ยินเนาะ
ได้ยินครับพี่
โอเค
พี่เอกพี่เอกรับเพื่อนหนูก่อนพี่
โอ้รอพี่ตั้งนาน
รับเพื่อนผมหน่อย
วันนี้ หัวหน้าพี่ให้เลิกงานดึกวันนี้
ทันละ
เกือบเลิกสามทุ่มแล้ว
อ๋อ
ผมไปผมไปนั่นแป๊บเดียวนะพี่ผมไปโอเคได้ได้ครับ
ไปนั่นคืออะไร
รอใน list สองคน
พี่
อาจารย์ผมอยู่พี่
ผมซื้อ คีร่ามาใหม่แล้ว
เป็นไงบ้าง เล่นกี่เกมแล้ว
สองเกมพี่
โหดเปล่า
โหดอยู่
พอได้พอได้
แต่ว่าท้ายเกมทำอะไรเขาไม่ได้เลยพี่
ได้
ทำได้แต่ต้นเกม
เฮ้ยก็โอเคอยู่
ต้องเรียนมันต้องเรียนแบบตามอาจารย์พี่ต้องเรียนแบบตามอาจารย์
นี่ นี่ล้อ ท้องพัดลมเข้าปะวะ
อ่าพัดลมเข้าครับ
ท้อง
จะได้พี่ไม่ได้ skin เนี้ย skin Paine season สอง
หวัด หวัดดี
<laughs> เล่น
หวัดดี
สวัสดีครับผมไม่ช็อตครับผมไม่ช็อตครับ
ไม่ใคร
ได้ยินเปล่าพี่ได้ยินไหม
ไม่ใคร
เออไม่ทองปะ ทองปิดไปแล้ว
ฮัลโหลพี่เอก
ชอบยังชอบอยู่ไหม
พัดลมพัดลมเข้าครับพัดลมเข้า
เช็คลืมผมแล้วอ่ะ
อ่าโนเนมสวัสดีครับโนเนม
โรงเรียนไหน
เอาไม่ใช่เหรอว่าผิดคนเหรอเลซี่เลซี่สวัสดี
พี่เอก
ใช่ผิดว่า
ครับเลซี่
พี่เอกพี่เอกพี่เอก่
ไม่ใช
ใครอ่ะ
คน
คนไหนคนไหน
รอรออะ
มีด้วยเหรอ แอนสวัสดีครับแอนสวัสดีครับ
นี่ดิ รอที่รอกับพี่เอกอะ
ไม่มีแล้วได้แบบ
รอกับพี่เอกเยอะเลย
มีใครหลอกกว่าพี่แล้วในช่อง
โอ้ จบละ
สวัสดีครับผมแทนโอ้วันนี้ไม่เห็น stream เลย stream แป๊บเดียวปกติเห็น stream ทั้งวัน
พี่เอก
ครับ
พี่เอกพี่เอก
ครับ
เหรอ
เสียงมึงเบามากเลยเพื่อน
อะไรนะครับ
ซื้อหูฟังใหม่ได้แล้ว
อาจารย์ผมอะพี่อาจารย์ผมอะอาจารย์ผมอะ
อาจารย์วันนี้อาจารย์ดังนี้ไม่เล่นนะครับอาจารย์ขอมาเสากัน
ดักเลย
โอ้เสียดาย เสียดายอาจารย์ไว้เล่น
ไอ้ทองอยากทำตามแล้วพี่
วันนี้หวานไม่มาวันนี้
ฮะ
วันนี้หวานไม่มาเหรอ
อะไรพี่เอก มาดิก็มาทุกวัน
ไอ้ยะ
มาโนเนมเลยเฮียโนเนมเนี่ย
มาดูวันด้วย ออโต้สวัสดีครับอ้าวมีคนหลุด
มาถึงมามาถึงมา stream พี่มา stream ทุกวัน
อ๋อทำไมพี่ไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็น stream เลยอะ
ก็ stream ในนีโม่ไง
เออ ของพี่ยังไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อแสดงว่าไม่ได้เล่นช่วงไม่ได้
อืม
stream ช่วงที่พี่ ไม่ดู
ตอนนี้ก็ stream อยู่นะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ เจอดุงดุงอ่ะ
อ๋อคิดว่าเราได้ first blood
บนบนบน
Mi naho nathaparan ivabanin.
เฮ้ยพี่ผมโดนเวท
ไปดูหนังในนิโม่นะฮะในในนิโม่มีหนังด้วยเหรอ คนเขาเอามามา stream ใช่ปะเอาหนังมา stream อะนะ
เรียบร้อยโดนเวท
Greater good.
แท็กกลางได้ใช่ปะ ล่างสี่ตัว
โอ้ตีใครไม่เข้าเลย แกลบ หายแล้วครับ
There is a defeat
ชม
everyone.
หายแล้วครับ กดยับเลยครับ ล่างโดนยับยับเลยครับ
ซีซีเยอะนะ ใจเย็นๆอ่าดีดีสวัสดีครับผมดีดีเองครับผมสวัสดีครับพี่เอกไม่ได้มาดูนาน
Shunizu
เฮ้ย เป็นไปได้เลย ไม่ ไม่ทอง
Light, bring us to victory.
ขอฟาร์มก่อนนะครับ
โอ้ได้อย่างน้อยก็ไม่ถูกละ
I'm on my way. Behind me!
โอ้โหเสียงติดซิง
Attack!
กูจะตาย โอ้ damage ไม่พอ
หาคนไป skin ลอเรียลพี่เติมไปสองร้อยกว่าบาทอ่ะ <laughs> ได้ได้ได้แอทิกมา อยากจะร้องไห้แค่นี้พอละไม่อยากเติมเยอะกว่านี้ละ เดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้
My realm.
ที่ซื้อไอ้ที่มันลดราคาที่มันลดที่มันลดราคา
กินย้อมแมว แต่สวยกว่าเดิม
เฮ้ยแต่มันก็โอเคนะมันเป็น extreme อะ เล่นมาเดะ ซื้อไอ้ที่มันลดราคาไอ้สองร้อยกว่าบาทอะลดขึ้นราคา
อุ๊ยอุ๊ย อ๋อร้อยห้าสิบเหรอพี่
สวัสดีครับผม แทนปะเนี่ย อานนท์เฮ้ยใช่แทนปะเนี่ยอานนท์
ในมือผมมีแต่เหงื่อ
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ
Victory draws near.
เดี๋ยว
เอก
ครับ
เสือส้มมันอยู่ในป่ามาเลยนะอ่ะมันเดินลงล่างละ
ข้างล่าง
Bring us to victory!
หายแล้วออกไม่ได้ออกได้ เจ็บ เจ็บอยู่
Behind me!
ไม่คิว อ่าน้องบี้สวัสดีครับผมน้องบี้
สวยครับพี่เอก เฮ้ยโดนแช่ชิบหายแล้วพี่
เฮ้ยโหนิดเดียวโหเดี๋ยวนิดเดียว
เหือ
อยากได้หน้ากากกันกลิ่นตดไม่ได้ครับผมกลิ่นตดนี่แพงอยู่นะ กลิ่นตดพี่ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เอาไม่อยู่นะ ต้องเอาเป็นหน้ากากคาร์บอน
อันนี้พี่พูดจริงใช่ไหม
ตาเอกเล่นโหมดอะไรอ่ะ
อ่าอันนี้เล่นธรรมดาครับ
ฟอร์ดฟอร์ด
ฮะ ทำไม
พี่เอกทูเรนผมจะติดอันดับแล้ว
Mi naho nataparan ibaba.
จะติดอันดับ อันดับ
อันนั้นทำอะไร
ห้าแล้ว
ช่วงนี้มันโอเคใช่ไหมตัวนี้
ใช่ทูเรนแบบโหดมากคือก๊อตเลย
โหดมาก งั้นต้องไปหัดเล่นละ อ่าชมเกลียนสวัสดีครับผมชมชมเกลียนเซียนเกม
แค่ skin ยินยางมาเลยต้องเล่น
อุ้ย
<laughs> ไม่มีอะไรนะ
อยากได้มาชอบชอบ skin หญิงอย่างนี้ที่สุดละของ
ได้ skin มาเราต้องเล่นให้คุ้ม
อาร์ วี
skin บัตรก็ชอบนะไก่ย่าง มันไม่ใช่ฟินิกซ์มันคือไก่ย่าง
Eak Summer โรมเอาเรื่องว่ะ
ตอนนี้คอน อีกสองดาวสามสิบอะ
โอ้โหโหดจังไม่ได้เล่นเลย
ยี่สิบแปดเออ ใช่จะเอาขึ้นห้าสิบดาวเพราะว่าซีซั่นหน้ารีหนักมาก พี่เอกต้องไม่เชื่อแน่นอนมันรีหนักจริง
โอ้ พี่จะตกคอนแล้วเนี่ยโดนโดนมันหักไปหนึ่งดาว
ใช่ทุกสัปดาห์หักไปหนึ่งดาว
ไม่ได้เล่นนานโดนหักหนึ่งดาว นายสวัสดีครับใครน้อง
ว่าพี่ถ้าไม่ได้เล่นนานมันโดนหักด้วยเหรอพี่
หักดีหลังคอน
ใช่ หัก
โอ
หัก้ หักหักสัปดาห์ละดาว
พี่โดนแล้วเนี่ยหนึ่งดาว
ทำไมต้องโดนแช่ด้วย
<laughs> อันนี้ธรรมดาครับผมไม่ใช่แรงนะครับอันนี้ธรรมดาเนาะ
เอ้าเจอเฉย ไปแล้วไม่ทัน
พี่เอกพี่เอกอีก
พี่อาจผม
อีกพันเจ็ดร้อยแต้มอ่ะอีกพันเจ็ดร้อยแต้ม
พี่ผมน่าจะไม่อยู่เพราะผมต้องดูแลเซิร์ฟเวอร์ Discord คนอื่นอ๋อไม่เป็นไรครับผมพี่ชิวๆแล้วแหละ
พี่อีกพันเจ็ดร้อยแต้มขึ้นระดับประเทศแล้ว
โอ้โห แสดงเอาเรื่องเล่นเยอะเลย
แต่ว่าแต่ว่า มันเล่นมันต้องเล่นเยอะๆอะ คืนนึงเล่นประมาณสิบดาวมั้งชนะแปด เล่นกับทีม
อืม
ทีมงานคุณภาพ
ทีมทีมทีมไหน
ทีมงาน stream ของ คนชื่อเกมอะ
ทีมเหรอชื่อช่องมาเลย
จำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
ชื่อไม่ค่อยคุ้น
ไม่เล่นกี่วันมันถึงหักเหรอพี่
เขา stream ในไหนอะ YouTube เหรอ
ไม่สัปดาห์หนึ่งมันจะหักวันละสัปดาห์หนึ่งจะหักสัปดาห์ละดาวอะ
อ่า ออจินดาออจินจินลาสวัสดีครับผมปากีบัดเด
ใช่ไหม
อ่านแล้วครับนายอ่านแล้วนะไม่เล่นละ
พี่กำลังจะจบอย่างเนี้ย เล่นหมดแถวเดียวรอ
โหต้องเอสทินหกแล้วเนี่ย คิวแอทิเพิ่งได้สอง
อย่าเพิ่งบุกนะจ๊ะ
สวย
ฟอร์ดฟอร์ด
อะไรอะไร
ได้ยินไหม
ได้ยิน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 
ชัดไหม
โอ้พี่เอกผมกำลังจะฆ่าได้เลย
ฟอร์ดชัดกว่าเดิมไหมฟอร์ด
ไม่ไม่สะท้อน
ชัดกว่าเดิมไหม
แต่ไม่สะท้อน
ชัดอยู่
ไม่สะท้อน
จะ
ไม่
ครับ
สะท้อน
สะท้อน
ของมึงอะทอง
สะท้อนได้ไงวะ
ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ปิดไมค์ก่อน
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ปิดไมค์ก่อน
แป๊บเดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ ฮัลโหลฟอร์ดหายยัง
ต้องใส่หูฟังนะครับ
ต้องใส่หูฟังนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
น่าจะเป็นคนอีกคนหนึ่งอะ
น่าจะเป็นคนอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่ของผมแน่นอน
ไม่ใช่ของผมแน่นอน
เมื่อกี้ใครเข้ามา
เมื่อกี้ใครเข้ามา
ใหม่
เปล่าเข้ามาแต่ผมแค่ถอดหูฟังทิ้งฮะเออ
ใส่
ลองลองปิดไม
มันไม่ได้ผม
ลองลองปิดไมค์นี่ลองลอง
ค์ดิ
ผมปิดแล้วเปิดแล้วพี่
ลองลองปิดไหมค์ดิ ไม่ลองปิดเลยอะ
มาหายหายไปแล้วอ่ะแสดงว่า
ฮัลโหล หายเลย
หายแล้ว
คนเมื่อกี้
ไอ้ท่อง
จบแล้วใส่หูฟังแม่ง
ต้องใส่หูฟังนะครับ
ต้องใส่หูฟังนะครับ
โอ้โหแม่ง เบากว่าเดิมอีกพี่ไอ้หูฟัง
ไม่ต้องพูดอะไร
ต้องก็ตัด
เฮ้ยน้องมันเสียงดังมากเลย
เฮ้ยน้องเสียงดัง
สะท้อนอีกแล้ว
ใช่ใช่
ปิดไมค์ก่อนก็ได้นะ
มันสะท้อนดังอ่ะ
มันดังมากมันดังมาก
ที่ผมพูดเราเองสะท้อนดังเลย
ใช่
โอ้ทำอะไรกูเนี่ย
อ๋อแหลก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 
ฮัลโหลฟอร์ดฮัลโหลฟอร์ด
โอเคได้ยินแล้ว
เฮ้ยเหี้ยฆ่าได้วะ
<laughs> ดาเมจล้วน
ดาเมจหรือลาด
ดาเมจใคร
ๆ <laughs> ดาเมจดาเมจนี้โอ้โหอันติก็แรงอยู่นะ เอ้าโดนลัดคลิปโดนลัดบัฟเด็ ทำไมตอนน้องใส่หูฟังเสียงมันไม่สะท้อน ต้องต้องใส่หูฟังนะครับ
ก็ใส่หูฟัง
มันก็ต้องใส่หูฟังดิ
ต้องต้องใส่มันถึงจะไม่ มันมันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์คนอ่ะคนคนที่สะท้อนอ่ะ
เงี่ยงวะ ใช่ใช่ใช่
ระบบมันอาจจะไม่ดีอ่ะ
นอนนอนตายอีกแล้วเนาะ
สังเกตดิบางเครื่องไม่เป็นนะแต่เป็นบางบางเครื่องที่จะเป็น
ชาติหนึ่งมาเล่นกับตาอีกครั้งหนึ่ง
อู้ นี่มันไม่ออกกันเวทโอ้เกือบตายไม่เราเนี่ยจะตายแทนแล้ว เรียบร้อยครับ
ถ้าเครื่องไหนมันดีหน่อยมันจะมันจะไม่อันนั้นนะเขาเรียกมันจะไม่สะท้อน
เสียงมันจะไม่สะท้อน
สะท้อนถึงสะท้อนก็สะท้อนน้อยอะ
อุ้ย แตก
ภาษาญี่ปุ่นวันละค
มีชัยยามาเซ เออดันยินดีต้อนรับ
เบเบสิกไป
ต้องตีมกี่โมง
ใช
ำโอ้โหแรง
่ มันเบสิกมาก
ที่ไม่รู้นะ <laughs> ของน้องไม่สะท้อนเลยนะ
มันต้อง ต้องระดับแอดวานซ์
อ๋อแล้วแล้วแล้วใช้ไมค์ไมค์ยี่ห้ออะไรครับไมค์เอ้ยใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรอะ
แกแกสตรีมกี่โมง
I fight for the
แก
โนเกีย
greater good.
ต้องตีมกี่โมง
แรงมาก
เอาคองมากพี่
พี่
ครับ
คนจะเอา skin เราเลี้ยวนะ
พี่เสียไปสองร้อยกว่าบาทละไม่เอาละไม่ใช่สองร้อยกว่าดิสามร้อย
Not back down.
โอ้แค่สามร้อยเอง
อืมแค่สามร้อยมันจะออกให้พี่เหรอ
ไม่รู้ว่าเผื่อมันได้แต่มันก็ไม่ออกจริงๆอ่ะ
พี่ อะ
แต่แต่มันได้แอตทิก
ต้องสุ่มมันต้อง
พี่ต้องสาม
อ่ะมัน
สุ่มดี
พันนะ
มันได้หนึ่งตัว
พี่ต้องสามพันนะสามพันคูปองนะ
ปิ๊บ
ต้องสุ่ม
พี่
ชื่อเล่นอะไรนะครับผมชื่อตัวซีออกก่อนเนี่ยอะไรนะทุกอย่าง แต่เกมนี้ไม่ได้เล่นครับเกมนี้ไม่ได้เล่นนะ
ตี
มาช่วยดีรักตีไอ้นี่หน่อยคอง
จบยังอ่ะ
อะไรตัวซีเลยวะ
อ๋อหัวเว่ยรุ่นไหนครับรุ่นไหน
ยื้อกันเก่งกันเก่ง เราใช้ Oppo แน่นอน
โอ้เคสโทรศัพท์กูไปแล้ว
เออ อิลูเมียว้าย
ผมว่าถ้าตัว top top มันน่าจะไม่ค่อยเป็นอะไรนะ แต่ถ้ารุ่นกลางๆหรือว่าล่างๆเนี่ยมันจะระบบมันจะไม่ค่อยดีอะ
ใช่ อุ้ยไปแย่งเลือดลีล่า
Victory draws near.
อืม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 
โอ้
เติมเติมไฟเอ้ยเติมวอลเลอร์พาร์ทอะพลาดสองซีซั่นพลาดพลาดสกินสุดท้ายอะอุ้ยดีแหละ
อ๋อไอ้ที่ที่อยู่ในโหมดนั้นใช่ปะ
อืมอะไรวะ
ไอ้ ไอ้ตัวหน้าสุดท้ายอ่ะใช่ปะโชคชะตาอะไรนะ
พลาดพลาดพลาดเอลสูไม่ใช่ตอนนั้น
อ๋อตอนนี้พัก
มันทำขั้นได้แค่ห้าสิบหก
อันนี้ต้องเติมเพิ่มมีซีซั่นหนึ่งมันให้มาไม่ครบภารกิจอะ
ให้คม
มีซีซั่นหนึ่งไม่รู้ซีซั่นไหนมันให้มาไม่ครบเลยต้องเติมเพิ่ม
ก็มันไม่ ซีซั่นหนึ่งตอนตอนแรกมันไม่มีมูหลาดแล้วหลังๆมูหลาดเพิ่งเข้ามาพอกดเลือกก่อนนี่คือแบบ
พี่เอกฮัลโหลฮัลโหลพี่
ครับผม
ทำอะไรอยู่
เป็นธรรมดาครับ
ราคา
อืมอร่อยนะพี่ธรรมดาสุดยอด
พี่เปิดทัวร์ไหมเนี่ย
เปิดครับเปิดเปิดเอ้ยโหครับพี่เล่นอันนี้วาเลอร์พาร์ทอยู่
รอผมด้วย ผม
คิวแอสซิสหกเองน่าจะครบแล้วแหละไม่ครบแล้ว
มันเลือกพาร์ทผมเต็มแล้วเต็มตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้ว
อ่าบับเบิลบีสวัสดีครับผมอุ้ยเติมเท่าไหร่เนี่ย เติมเท่าไหร่กี่พันกี่พัน
ประมาณสองพันคูปองแหละ
โอ้
โอ้
ทำไมรีบจังไงอยากอยากเอาตรงไหนอะ
พระเจ้า
ไม่
เอวอะ
มันมันเหลือจากมันเหลือจากทูเรนไง
โอ้มีเรือด้วยไม่เห็นมาเปย์พี่บ้างอะพี่ก็อยากได้เหมือนกัน
ซีซั่นหน้าพี่ซีซั่นหน้า
ออกล้างออกล้างใครอ่ะเซียวเซียนไง
พี่ไม่เคยกดล้างเลยนะตอนโดนใช่
ยังไม่ได้กดสักครั้งถึงเช้านะอ่าถึงครับผมเนี่ยพี่ซื้อกาแฟมากินเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยถึงเช้าอ่ะ
ตีห้าตีห้าก็พอ
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้ผมคงผมผมคงถึงแค่เที่ยงคืนนะผมปวดหัวแล้ววันเนี้ย
เออคุยพูดไว้ก่อนนะบางทีก็อาจจะไม่ถึงหรอกอาจจะหลับก่อน
อืม
พูดเผื่อไว้ด้วยนะ
ก็พูดไกลๆไว้ก่อนไงเดี๋ยวมีคนเยอะสู้ๆนะครับพี่เอกได้สร้างแฟน
ทองขอทองขอไม่ครบทอง
นีโม่ยังสร้างไม่ได้ครับบีเอ็มบีประมาณเวลสิบหกอ่ะถึงจะสร้างได้ตอนนี้พี่เวลสิบเอ็ดมั้งพี่น่าจะเวลสิบเอ็ดอยู่อ่ะยังสร้างไม่ได้ต้องต้องเวลสิบหกก่อนเวลสิบหกของ stream อ่ะถึงจะสร้างแฟนคลับได้พี่ก็เลยเนี่ยพี่ก็เลย stream ในนิโม่บ่อยๆเนี่ยมันจะได้เวลขึ้นเร็วๆอ่ะแต่แต่
พี่ stream ในนีโม่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ stream ในนิโม่ได้
เดี๋ยวโหลด Mini World มาเล่นดีกว่า
คือคือผมรู้สึกปวดหัวแปลกๆเลยรู้สึก
ทำไมคิดถึงใครเปล่า
พี่บุหรี่มีบุหรี่บุหรี่นี่ทำให้คนปวดหัวด้วยเหรอพี่ไม่มีมั้ง
นอน
มันทำให้คอแห้ง
นอนแล้วนี่ผมนอน วันนี้ผมนอนตั้งหกชั่วโมงวันเนี้ย
ต้องนอน กินยาแล้วนอน
โอ้นอนเยอะแน่
ยาหมดแล้วครับ
อืม
ยาหมดแล้ว
กินยาพาราสักยี่สิบเม็ดเออนั่นแหละ
อันนั้นนั่นผมน่าจะนอนยาวเลย
หลับยาวเลย หลับยาว
เอ้ยยาพารายี่สิบเม็ดไม่ไม่มันก็แค่ปวดไตไม่เป็นไรหรอกไม่ตาย
โอ้โหไม่ตาย
ถ้าถ้าจะให้ตายจริงต้องกินยานอนหลับ
ไม่ตาย
ยานอนหลับยี่สิบเม็ดอ่าตาย
พี่เอกไม่นะ
อันนั้นไม่เหลือแล้วไม่เหลือคนเป็นคนละ
โอ้โห
ผมไปรูดพาราทั้งแผงมันมันแถะ
ท้อง
โอ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมพลิกไหมเนี่ย เฮ้ยเกมพลิก
เฮ้ยอยู่ อยู่อยู่เป็นสตูดิโอได้เหรอ
ใช่ครับผมหวานสวัสดีครับมันเหลือมันเหลือ
ว้าว
ขอบคุณครับผม โอ้โหขอบคุณครับบ้าบี
มีคน
อุ้ย
มีคนอยู่
ต้อง
อีดอก
ทีทูเอ็น
ต้องต้องให้เวลพี่ถึงสิบหกก่อนนะถึงจะสร้างแฟนคลับในนิโมได้ตอนนี้ยังสร้างไม่ได้
จะได้
ต้องต้องเติมเท่าไหร่พี่ถึงจะเป็นสิบหก
เอาคองเลย
มันมันเป็นเวลของนิโมอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เท่าไหร่พี่พี่เท่าไหร่พี่
ไม่รู้
ประมาณ
พูดเท่าไหร่เท่าไหร่อยู่นี่
มันเขาเรียกอะไรนะมันไม่รู้เลย
เท่าไหร่พี่
ตอนนี้พี่เวลสิบเอ็ดอยู่อะ
เท่าเท่าไหร่ก็ว่าบ้าพี่ผมไปเติมแล้วก็
ไม่ใช่มันไม่ใช่เติมตังค์
อืม
โอ้
มันมันเป็นเวลของ Steam อ่ะ
มันเก็บเก็บเวล Steam
อ่าใช่
มาเพชรรัวๆเลยพี่แล้วผมไปกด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 เลย
ทองช่วยตีคอง
ใช่ไปเปย์เพชรไปเปย์เพชรให้นางสักหมื่นหนึ่ง
ถ้าถ้าคนเปย์เยอะมันก็เวลก็ขึ้นไป
เอ้ยโอเคพี่ผมพี่พูดเองนะพี่แบบ
มันจะมีในเงื่อนไขของมันรายละเอียดของมันเยอะอยู่ ต้องไปทำนู่นทำนี่แต่ละวันไปแชร์
จะถึงจะถึงวันเกิดแล้วจะขอตังค์แม่อยู่แม่จ๋าแม่รู้บ้างไหม
จะเอาที่สบายเลยจ้ะ จบยังเนี่ย พี่เอก
ครับ
จบยัง
ยังเลยดูไม่ได้
อ๋อทำไมพี่เกมเล่นแล้วทำไม
ผมเจอแบบนี้มาสองตาติดแล้วพี่
เกมตึงเกมตึง
ยี่สิบตา
คน
เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบนาที
ฝั่งนู้นเขาคิวเยอะกว่านะ เริ่มคันตูดฮะทำไมคันตูด
ป้อมเราได้กว่า
คันตัว พยาธิพยาธิ
เฮีย
ดิง ทำไมหน้าลิน น้องตู้
ผม
พี่เอกอ่าพูดพูดพูด
ผมเทอมสองขอให้กว่าเทอมแรกนะ
หน้าหน้าเลนกูไปหมดเลย
ขออะไรนะชมเกมขออะไรนะ
โอ้โดนแข็ง
พี่เอก
สวยพี่ได้แล้วเวลานี้ทองตีป้อม
พี่เอก
ฮะ
ทอง
พี่เอกพี่เอกตอนตอนแรกเลยพี่ พี่เอกฮัลโหลพี่เอกเฮ้ยคืออ่า
ครับ
ตีป้อมทองตีป้อมทองตีป้อมเข้าไปตีป้อม
ผมจะ มันจะมีเรื่องก่อนหน้านี้
เย
เฮ้ยชนะ
้
อ่าประมาณประมาณประมาณเมื่อวานพี่ประมาณเมื่อ
ครับ
ก็คนมาจาก
วาน
อ่าไม่เรื่องอะไรแป๊บนึง
ไหนวะ
เดี๋ยวพี่ฟังเจก่อน
ประมาณเมื่อวานหรือไม่เมื่อวานซืนนั่นแหละพี่ผมรู้สึกเศร้าที่ผายเลยเว้ยพอมาเมื่อวานผมรู้สึกว่าผมอยาก
ได้ยิน
move on มากเลยเว้ย
move on เรื่อง
พอมาวันนี้เว้ยผมรู้สึกช่างแม่งแล้ว move on พี่ว่ามันแปลกไหมพี่
นะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
พี่ขอยศหน่อยขอยศเพิ่ม
ไม่พี่ยังงง move on เรื่องอะไร
ความรักความรักเมื่อสองปีที่แล้ว
คนเดิมเหรอ ตอนนี้พี่เวลสิบสามเฮ้ยพี่เวลสิบสามมานะจากสิบสี่แล้ว
โอ้สองปีที่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็
ก็คนเมื่อสองปีที่แล้วแล้วแหละพี่อย่าไปสนใจเลยเออไม่ต้องสนใจหรอก
แสดงว่าลืมรหัสลืมแฟนเก่าไม่ได้
พี่ผมผมลืมเขาได้แต่ผมมันนึกถึงเขาอยู่พี่
พี่เอก
เรื่องธรรมดาไหม
พี่เอก
ครับ
พี่ต้องอ่าเอา
ขอยศเพิ่มหน่อย
ยศอะไรครับ
เอามาเอามาให้หมด
เอก โนพี่เอก ถ้าจะได้ยศต้องขอจากผมพี่เอก
ต้องไปถวายตัวให้เจ